วันนี้จะมารีวิวหูฟัง True Wireless จาก Skullcandy Push Ultra ที่เขาว่ากันว่าแข็งแรงทนทานกันน้ำได้ เหมาะสำหรับสายสปอร์ตนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ พบกับ เอ และวิ่งไหนดี ในเทปนี้นะคะ เอ มาเอาใจคนที่ชอบออกกำลังกายไปด้วย และก็ฟังเพลงไปด้วยค่ะ เอ จะมานะคะ รีวิวหูฟังนะคะ นี่เลย หูฟังนะคะ Skullcandy รุ่น Push Ultra นั่นเอง เป็นหูฟัง True Wireless Sport Earbud นะคะ และหูฟังรุ่นนี้นะคะ ได้พัฒนามาจากรุ่น Push นั่นเองทำให้มีความสปอร์ต และก็เหมาะกับการออกกำลังกายมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าในกล่องนี้เขามีอะไรมาให้เราดูบ้างค่ะ นี่ค่ะหน้าตาของกล่องกล่องที่เอได้มาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะมีรูปหูฟังอยู่นะคะ แล้วก็นี่ค่ะด้านหลังก็จะมีบอกสเปคคร่าวๆนะคะ แล้วก็นี่ค่ะข้างๆ อันนี้ก็จะมีเป็นตัวพิมพ์นูนๆนะคะ ของชื่อยี่ห้อก็คือ Skullcandy นั่นเอง แล้วก็ด้านข้างค่ะ อันนี้ก็จะมีบาร์โค้ดแล้วก็รูปหัวกะโหลกที่เป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์ยี่ห้อนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเริ่มเปิดกล่องเลย ดึงขึ้นมาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะพบสัญลักษณ์หัวกะโหลกของแบรนด์ด้วยนะคะ แล้วก็เปิดขึ้นมา นี่ อันนี้ก็จะเป็นเคสชาร์จนะคะ แล้วก็ตัวหูฟังนั่นเอง โอเค แกะขึ้นมา เดี๋ยว อ่ะ และนี่ค่ะที่ได้มานะคะ ในกล่องเนี่ยก็มีนี่ค่ะสายชาร์จ ยู เอส บี Type C นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นนี่ค่ะใบประกัน อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้คร่าวๆนะคะ นี่ อันนี้การใช้งานครั้งแรกในการเชื่อมต่อ นี่นะคะก็จะมีบอก และต่อมานะคะ เดี๋ยวเอจะมาพูดถึงนี่ค่ะ หูฟังของเรานะคะ อันนี้ก็คือถือว่าเป็นไฮไลท์ของเราเลยนี่ เดี๋ยวเอเคลียร์ของก่อนนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวก่อนดึงออกมาเลย อันนี้ก็เป็นตัว เคสนั่นเองที่สามารถชาร์จแบตได้ อย่างแรกนะคะ เอขอเปิดดูเคสก่อนละกันนะคะ เคสที่ให้มานะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีรูปร่างลักษณะหน้าตาแบบนี้ อันนี้ที่สังเกตได้อย่างหนึ่งนั่นก็คือเป็นซิปนะคะ เคสเป็นซิป แล้วก็อันนี้ก็จะมีสัญลักษณ์นะคะ ตัวโลโก้ของ Skullcandy แล้วก็จะมีนะคะ รูเสียบชาร์จนะคะ ยู เอส บี Type C นั่นเองค่ะ ไว้ชาร์จแบตได้ โอเค เปิดได้เลย ก็เป็นรูปซิปเปิดขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ไว้สำหรับใส่หูฟังเพื่อที่จะเป็นชาร์จเคสนั่นเอง อันเนี้ยจริงๆแล้วเคสมันเนี่ยสามารถใช้เป็น wireless charge ได้ด้วย และดีไซน์ค่ะ ออกแบบมาให้ดูใช้งานง่ายนะคะ แล้วดูแข็งแรงด้วย นี่ค่ะ ดูได้เลย มันพัฒนามาจากรุ่น Push รุ่นก่อนนะคะ อันเนี้ยมันดู เขาเรียกว่าดูทน แล้วก็ตกแล้วไม่น่าจะกระจาย เพราะมันเป็นซิปนั่นเอง ดูแข็งแรงมากๆ เอาละค่ะ เรามาพูดถึงตัวหูฟังกันบ้าง หูฟังเนี่ย เห็นไหมคะว่ามันมีความแตกต่างจากตัว Push อย่างเห็นได้ชัดเลย เพราะว่ามีการพัฒนาอย่างที่เอบอกค่ะ เขาไว้สำหรับออกกำลังกายอย่างแท้จริงเลย เพราะว่าอันนี้ค่ะมีหูเกี่ยวแบบนี้ ออกกำลังกายเหงื่อออกขนาดไหนค่ะ ไม่มีหลุดกระชับแน่นหูมากๆค่ะนี่ ปรับระดับได้ด้วยนะคะ เราจะมาพูดถึงตัวปุ่ม control บ้างนะคะ นี่นะคะจะเห็นได้ว่าเป็นสัญลักษณ์หัวกะโหลกทั้งสองอันเลยแบบนี้นะคะ ตัวหัวกะโหลกตรงนี้นะคะ สัญลักษณ์เนี่ยมันกดเพื่อที่จะ pairing นะคะในครั้งแรกในการเชื่อมต่ออุปกรณ์ แล้วก็สามารถกดปุ่มรับสายวางสายได้นะคะ ขนาดมีสายเข้า แล้วก็กด stop เพลงได้ด้วย กดสามครั้งนะคะ ตึ๊ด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 แบบนี้นะคะ ก็คือการเลือก Siri นั่นเอง ถัดมาค่ะ ก็จะเป็นปุ่มบวกลบแบบนี้นะคะ ปุ่มบวกลบเนี่ยนะคะ ก็จะมีไว้สำหรับเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วนะคะ ยังสามารถกดเปลี่ยนเพลงได้อีกด้วยนะคะ โดยการกดสองทีเนี่ยคือเปลี่ยนเพลงไปข้างหน้านะคะ แล้วก็กดลบสองทีเนี่ยก็คือเพลงก่อนหน้านั้นนะคะ ก็คือกดย้อนกลับไปได้นั่นเอง และตรงนี้นะคะก็จะมีเป็นเหมือนไฟเล็กๆตรงนี้นะคะ ข้างๆหัวกะโหลกเนี่ย อันนี้ไว้เหมือนตอนเราเชื่อมต่อกับอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีไฟขึ้น นี่ค่ะ ก็จะมีไฟขึ้นแบบนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงฟังก์ชันของหูฟังรุ่นนี้กันบ้างค่ะ หูฟังรุ่นนี้นะคะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ได้อย่างรวดเร็ว เพราะมีบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นั่นเอง กันน้ำกันเหงื่อกันฝุ่นละอองนะคะ ได้ถึงระดับ ไอ พี หกสิบเจ็ด ค่ะ ถัดมาค่ะ เมื่อเชื่อมผ่านแอปแล้วนะคะ ก็จะสามารถปรับโหมดนะคะ อี คิว โหมดได้ด้วยนะคะ ได้ถึง สาม โหมด ส่วนของแบตเตอรี่นะคะ บอกได้เลยว่ารุ่นนี้อึดมากๆค่ะ เพราะว่าเมื่อเรานะคะใช้งานร่วมกับเคสแล้วเนี่ย สามารถใช้งานได้สูงสุดถึง สี่สิบ ชั่วโมงนะคะ แบ่งเป็นชาร์จจากเคสเนี่ยได้ถึง สามสิบสี่ ชั่วโมง และตัวหูฟังเนี่ยสามารถเล่นต่อเนื่องนะคะ ได้นานถึง หก ชั่วโมงเดี๋ยวเอจะมาพูดถึงความรู้สึกนะคะ ที่ได้เอาหูฟังนี้นะคะ ไปลองวิ่งมาแล้วนะคะ บอกได้เลยว่ามันตอบโจทย์เอมากๆ เพราะว่าเอเนี่ยเป็นคนวิ่งไปเนี่ยเหงื่อออกเยอะมากๆ แล้วก็กลัวว่าหูฟังเนี่ยจะหลุด แล้วก็ประสบปัญหาหูฟังหลุดมาแล้วด้วยนะคะ แต่ตัวนี้ไม่ต้องกลัวเลย เพราะว่ามีที่เกี่ยวมาแบบนี้ อันนี้เป็นหูฟัง earbud นะคะ มันก็แน่นอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเรามีเกี่ยวมาแบบนี้นะคะ ที่เกี่ยวหูแบบนี้ อ่า มันปรับระดับได้ด้วย นี่ค่ะ มันก็จะมีความกระชับนะคะ ไม่ต้องกลัวหลุดเลย ถัดมานะคะ เป็นส่วนของการควบคุมค่ะ อันนี้คือควบคุมง่ายนะคะ เพราะว่าเวลารับโทรศัพท์สายเข้าโทรเข้าโทรออกเนี่ย รับกดตัวหัวกะโหลกอันนี้ครั้งเดียวคือได้เลย แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงอันนี้ควบคุมง่าย วิ่งวิ่งอยู่ไปไม่ต้องพะวงเรื่องว่าเราจะกดรับสายไม่ทันเหมาะมากๆ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เอรู้สึกว่ามันดีกว่าหูฟังที่เอใช้ปัจจุบัน นั่นก็คือเสียงเบสนะคะ มันค่อนข้างที่จะตึบ แต่รสนิยมของการฟังเพลงเนี่ยก็ขึ้นอยู่แต่ละบุคคลด้วยนะคะ และความที่มันเป็นหูฟังแบบ earbud นะคะ มันทำให้เราได้ยินเสียงรอบข้างได้อีกด้วยค่ะ อันนี้ถือว่าปลอดภัยมากๆ สมมติถ้าวิ่งอยู่แล้วมีเสียงรถบีบแตรอย่างเงี้ย อันนี้เราก็สามารถระวังตัวเองได้ด้วย ความรู้สึกนะคะที่เอได้ลองใช้งานหูฟังรุ่นนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใครนะคะที่กำลังมองหาหูฟังที่เหมาะกับการวิ่งนะคะ ออกกำลังกายเนี่ยบอกได้เลยว่าหูฟังรุ่นนี้ตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าทั้งกันน้ำนะคะกันเหงื่อ คือเหงื่อเยอะขนาดไหนก็ไม่ต้องกลัวหลุด เพราะว่ามีตัวเกี่ยวหูนั่นเองนะคะ ราคาของ Skullcandy นะคะ รุ่น Push Ultra รุ่นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เอและวิ่งไหนดีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันครั้งหน้าอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ